วันนี้มีความอยากกินหอยลายจ้า ได้หอยลายมาจากรถตลาดมาจอดหน้าบ้านนะคะ อันนี้คือถุงละห้าสิบบาทจ้า ไปเตรียม อันนี้ก็ปรุงเครื่องปรุงในหอยเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็มาผัดกระเทียมกับพริกค่ะ วันนี้เล็กใช้พริกแห้งนะคะ ผัดให้หอมๆกรอบๆซะก่อนถึงจะเอาหอยของเราเทลงมานะคะ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ กระเทียมหอมกรอบเรียบร้อยแล้วก็เทหอยลงไปเลยจ้า ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน หาฝาหม้อมาปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ฝาหม้อมาปิดแล้วจ้า แล้วก็รอให้หอยของเรามันสุกนะคะ อาเต็มที่ เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งนะคะ กลับมาดูอีกครั้งค่ะ เล็กคิดว่าคงสุกแล้ว หอยของเราก็อาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย ผัดโหระพาให้เข้ากัน เมื่อกี้แอบชิมรสชาติแล้วนะคะ อร่อยถูกใจแล้ว รสชาติพอได้ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ วันนี้ไม่มีพริกเผาใส่ก็ผัดแบบบ้านๆธรรมดาใส่ซอสหอยธรรมดาเนี่ยค่ะ เป็นไงพี่น้อง หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ผัดหอยลายของเล็กวันนี้จานนี้ห้าสิบบาทจ้า